สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดเว้าใกล้ๆนะครับเพราะว่า ไม้สายไม้ขาดนะครับ แอดใส่ไม้เปลืองขนาดนะครับ ใส่ไป อันที่สี่แล้วนะครับพังไปนะครับอันนี้ล่าสุดก็พังไปอีกแล้วนะครับ กาเข้าเรื่องเลยนะครับ คลิปนี้ก็มี คำถามนะครับจาก เอฟ ซี นะครับถามมานะครับเกี่ยวกับเตานะครับ เอฟ ห้า อี นะครับ แล้วก็เตาต่างๆที่ว่าใส่มานะครับ ประสบการณ์จากแอดเนี่ยเป็นแบบใดแน่นะครับ จากประสบการณ์ของแอดนะครับที่เผาถ่านมาระยะ ยาวนานนะครับ ก็คือ การันตีได้ว่านะครับ เผาจนเป็นอาชีพนะครับแล้วก็เผาเตามานี่พังไปสองเตาสามเตาแล้วนะครับแล้วก็เตาที่สี่เนี่ยก็ จะพังนะครับ แล้วที่นี่การใส่งานหรือว่าเตาข้างล่างนะครับคือเตาจุดนะครับ เตาจุดบ่เกี่ยวกับถังนะครับ เอฟ ซี ถามมาว่า แบบใดดีนะครับ เรื่องดีนี่แอดกะ เว้าเรื่องของแอดก็คือนะครับแอดตั้งแต่แอดใส่มาหลายอย่างนะครับเตาชีวมวลนะครับ เตาจุดด้วยน้ำมันนะครับแล้วก็ เตา พลังงานสะอาดนะครับแล้วก็เตา เอฟ ห้า เอฟ สิบหก บี นะครับขอโทษ เอฟ สิบหก บี เอฟ สิบหก เอ นะครับกันหลายๆเตานะครับ กามายุดอยู่ตรงเตา เอฟ ห้า อี นะครับเตาดินนะครับ อยากจะบอกว่านะครับเตาทุกชนิดที่สร้างมานะครับหรือว่าแต่ละ ค่ายเฮ็ดมากะมีข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ นะครับ สำหรับ ข้อดีนะครับ ก็คือนะครับตั้งแต่เอสเฮ็ดมานี่นะครับกลับมาหยุดอยู่ตรงเตา เอฟ ห้า อี นี่นะครับแล้วก็จะบ่ไปได้นะครับก็จะพัฒนาอยู่แต่เตานี่นะครับเพราะว่า รู้สึกว่าใส่ดีนะครับแล้วก็ใส่ถนัดนะครับ นะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของ เอฟ ซี นะครับบางที่ก็ เตาอย่างอื่นก็ดีนะครับดีคือกันนะครับก็แล้วแต่ถนัดนะครับ อย่างเช่นเตาจุดด้วยน้ำมันนี่ก็ดีนะครับเพราะว่าหนึ่ง ก็ได้เปรียบตรงที่ว่า ฤดูฝนนะครับเขาก็บ่ต้องยุ่งยากเรื่องฟืนเปียกฟืนหยังนะครับเขาก็จุดได้สบายนะครับอันนี้คือข้อดีของเขานะครับก็ดีนะครับ แต่ว่าเตาของเฮานี่ก็มีข้อเสียครับครับนะครับเตา เอฟ ห้า อี มีข้อเสียนะครับก็คือนะครับ ไม้ฟืน ในฤดูฝนนะครับจะ เปียกชื้นนะครับเราจะ จุดยากเผายากในตอนฤดูฝนนะครับ สำหรับฤดูแล้งฤดูหยังนี่ก็ เผาได้สบายนะครับแต่ถ้าเรารู้จักวิธีแก้ไขก็คือเราเตรียมไม้แห้งไว้นะครับตุนไว้หลายๆในระยะช่วงที่ว่า หน้าแล้งนี่นะครับฝนบ่ทันลงนี่เราเก็บตุนไว้นะครับสำหรับไม้ เผาถ่านนะครับจะชื้นหรือว่าจะสดจะอิหยังจะหมาดนะครับเราแก้ไขได้นะครับโดยที่ว่าเราเอามาอบนะครับ บ่มีปัญหาแต่ว่าสำคัญก็คือไม้ฟืน จุด ข้างล่างนี่นะครับสำคัญที่สุดเราต้องตุนไว้นะครับให้มันแห้งที่สุดแล้วเราก็จะเผาง่ายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีความรู้เพิ่มเติมหรือว่ามีข้อคิดเห็นอีหยังก็ บอกมานะครับหรือว่าคอมเมนต์มาซักถามได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ